โป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้งเอาไหม โป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้ง ปึ้ง โป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้ง ปึ้งโป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้งปึ้ง โป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้ง ปึ้งโป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้ง ตรงนู้นไม่ต้องรีบหรอกโป๊ะเอาใหม่ดิโป๊ะดิโป๊ะ ช้าช้า เออให้ได้จังหวะเอาใหม่โป๊ะ โป๊ะปึ้งปึ้ง ให้ไม่ได้จังหวะ ถูกต้อง ดี ปึ้งปึ้ง ปึ้งโป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้ง ปึ้ง โป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้ง ปึ้ง โป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้งปึ้งอะไรโป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้ง ปึ้งโป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้ง ปึ้งโป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้งปึ้งโป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้งปึ้งโป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้ง ปึ้งโป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้ง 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 ปึ้งโป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้งมืออย่าอย่าไปปึ๊กให้มันเด้งมาอย่าไปปิดมันปิดเดินบอดเอาไหม โป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้งปึ้ง ไม่ต้องรีบช้าช้า ปึ้ง ปึ้งไม่เป็นไรเอาไหมโป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้งปึ้งโป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้ง <laughs> เอาไหมอีกทีโป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้ง ปึ้งโป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้ง ปึ้ง มือมือเวลาลงลงให้มันปึ๊ะอย่าไปอย่างนี้ เออทางนู้นนะทางนู้นนะเออ เออ ช้าช้า โป๊ะโป๊ะโป๊ะปึ้งปึ้งปึ้งอ่ะ เออเอาช้าช้าก่อน อ่าทีนี้จะไวหรือว่าจะไงก็ขึ้นอยู่กับผู้บรรเลงอีกทีหนึ่ง เออ